ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผมก็จะเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับตรงนะครับผม นะครับ3ชุดนะครับผมตรงๆนะครับ เป็นสูตรสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ2ตัวล่างสูตรใหม่นะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับแม่นๆนะครับผม2ตัวล่างนะครับ นะครับผม สูตรนี้นะครับเราจะใช้นะครับหลักหมื่นนะครับผมบวกหลักพันนะครับ บวกหลักร้อยท้ายนะครับครั้งที่4นะครับผม ไม่ใช่นะครับขออภัยนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ แล้วก็10ท้ายครั้งที่2นะครับผม นะครับก็เลยเขียนแบบ ง่ายๆนะครับร้อยครั้งที่4นะครับจะมีหมุน ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับผม นะครับ ก็จะบวกร้อยครั้งที่4นะครับแล้วก็10ครั้งที่4นะครับก็คือร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ10ท้ายครั้งที่2นะครับ ผลลัพธ์นะครับบวกด้วย1บวกด้วย2นะครับผมนะครับ แล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วย8คงที่นะครับ ผม เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ หลักหมื่นนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ หาผลลัพธ์ใน หลักสิบนะครับผม น่าจะเป็นหลักสิบนะครับ ก็คือหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข8นะครับ บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข9นะครับ บวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับผม ร้อยครั้งที่4นะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลักสิบครั้งที่4นะครับก็คือเลข7นะครับ นะครับผม หมื่นพัน ร้อยครั้งที่4 10ครั้งที่4นะครับ นะครับผม นะครับ ขออภัยเขียนไกลๆหน่อยนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก9บวก3บวก7นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ27นะครับผม นะครับก็จะได้เลข7นะครับ นะครับได้เลข7นะครับผม7บวก1นะครับก็จะได้8นะครับ7บวก2ก็จะได้9นะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์ ในหลักหน่วยนะครับผม ก็คือเลข5นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับผมก็คือเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข7นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข0นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข6นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับผม ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย นะครับ5บวก8บวก7บวก0บวก0บวก6บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ34นะครับผม นะครับ ก็จะได้เลข4นะครับผม นะครับ เฉพาะเลข4นะครับก็คือหลักหน่วยนะครับ นะครับ ก็ลองมาจับคู่นะครับผม ครับผม ก็จะได้7 4นะครับ8 4นะครับผม9 4นะครับ และทั้งหมด3ชุดนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผม ก็คือ94นะครับ นะครับผม ตรงๆเลยนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ หลักสิบของเราจะมีอยู่3ตัวนะครับผมนะครับ ได้ผลลัพธ์ปุ๊บก็จะบวก1บวก2นะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับก็คือเลข8นะครับ บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข1นะครับ บวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่1นะครับก็คือเลข1นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับผม8บวก1บวก9บวก1นะครับ ก็จะได้19นะครับผม นะครับก็จะได้เลข9นะครับ9บวก1นะครับก็จะได้10นะครับก็ได้เลข0นะครับผม บวก9บวก2นะครับก็จะได้11นะครับผมก็จะได้เลข1นะครับ ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ หลักแสนก็คือเลข7นะครับบวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข4นะครับผม นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก หน่วยนะครับผม7บวก8บวก9ขออภัยนะครับ7บวก8บวก3บวก9บวก9บวก4บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็คือ48นะครับ ก็จะได้เลข8นะครับผม ตัวเดียวนะครับเอาตัวเดียวนะครับผม นะครับก็มาจับคู่นะครับ ก็จะได้9 8นะครับ0 8นะครับ แล้วก็1 8นะครับ และทั้งหมด3ชุดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ 98 นะครับ ครับตรงๆเลยนะครับผม นะครับ นะครับสูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 94 นะครับ ก็ทำย้อนหลังให้ดูนะครับประมาณ 3 งวดนะครับผม 1 2 นะครับ 3 งวดนะครับ นะครับผม นะครับต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผมที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ก็คือเลข7นะครับ บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข5นะครับ บวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับร้อยครั้งที่4ก็คือเลข7นะครับ บวกหลัก10ครั้งที่4นะครับ ก็คือเลข8นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลัก10นะครับ7บวก5บวก7บวก8นะครับ นะครับก็จะได้27นะครับผมนะครับก็จะได้เลข7นะครับ นะครับ7บวก1นะครับก็จะได้8นะครับ7บวก2ก็จะได้9นะครับได้ทั้งหมด3ตัวนะครับผม1 2 3นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับผมที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ในหลัก หน่วยนะครับผม นะครับก็คือเลข8นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข7นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข8นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักหน่วยนะครับ8บวก7บวก8บวก9บวก9บวก8บวก8นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นะครับก็คือ57นะครับ ก็จะได้เลข7นะครับผมเอาตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ ก็จะได้7 7นะครับ8 7นะครับ แล้วก็9 7นะครับผม ได้ทั้งหมด3ชุดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ7 7นะครับ นะครับผมตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับผม สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองคำนวณดูนะครับ นะครับผม ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยว นะครับสูตรทุกสูตรที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับผม นะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้ นะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับงวดวันที่1นะครับเมษายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับมาดูต่อเลยนะครับผม ครับหลักหมื่นนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ หาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับผม ก็คือเลข0นะครับ หลักหมื่นนะครับผมบวกหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข3นะครับบวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับ ก็คือเลข4นะครับบวกหลัก10ครั้งที่4นะครับก็คือเลข0นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับผม นะครับ0บวก3บวก4บวก0นะครับ นะครับก็จะได้7นะครับผม นะครับ7บวก1นะครับผมก็จะได้8นะครับ7บวก2นะครับก็จะได้9นะครับผมนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็คือเลข5นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข0นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข6 นะครับบวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข7นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักหน่วยนะครับ5บวก0บวก6บวก7บวก7บวก7บวก8นะครับ ก็จะได้ <coughs> ผลลัพธ์ก็คือ40นะครับ ก็จะได้เลข0นะครับผม ตัวเดียวนะครับ ก็จับคู่นะครับผมก็จะได้70นะครับ80นะครับ90นะครับผม ทั้งหมดก็มี3ชุดนะครับ ผม ก็รอผลนะครับในงวดวันที่1เมษายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับ มาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับก็อยากจะหาสูตรดีๆนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับ ก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ3ชุดนะครับผม70 80 90นะครับ ก็ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ